นี่คือตัว
เอาตัวเด็ดมาเหรอ
ตัวป๊อปที่สุด ตัวแบบว่าตัวกรี๊ดที่สุดในโซเชียลเลย
หูอยากเจออะใครอะ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
บอกเลยว่าจำสภาพแทบไม่ได้ ไม่ใช่สภาพนี้เลย
ไม่ใช่มันใช่ไหม
มันนั่นแหละ แม้ว่าคุณจะเคยเป็นหนุ่มโสดเจ้าของโพเดียมมาก่อน แต่ยืนตรงนี้ต้องแนะนำตัวกันใหม่
การที่เฮาฮักเขา เขาบ่ได้ฮักเฮาก็คือกับเฮาย่างไปทางหน้า ถ้าเฮากินป่นปลา มันก็เค็ม ถ้าเขาบ่ฮักเฮาเฮาก็ฮักเขา มันก็คือกับป่นเขียดใส่บักแข้ป่นปลาใส่บักเขือ ความฮักของเฮามันคือการย่างไปทางหน้าฉะนั้นถ้าเขาบ่ฮักเฮาเฮาก็กินป่นปลา ถ้าเขาฮักเฮาเฮาก็กินป่นเขียด ความฮักมันก็เป็นแบบนี้แหละบ่ว่าสิเฮาสิย่างไปทางหน้าหรือย่างไปทางหลัง ความฮักมันก็คือความฮักบ่ว่าเฮาสิกินป่นปลาหรือเฮาสิกินป่นกบ หรือเฮาสิกินป่นเขียด ความฮักมันก็เป็นความฮัก
Okay.
อันนี้ข้อยจำเขามาข้อยบ่ได้คิดเอง
กันใหม่ละชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้ ถ้าไม่ใช่ ดับไฟ เฮ้ยแน่นอนคุณ
อะไรจะหน้ามืดหรือไง
มอส อ่า เรามีสาวโสดเธอมาจากสปปลาว
เคยเบิ่งเทปเราอยู่
เคยเห็นเขาอยู่
ตอนนี้เราเปลี่ยนไปหลายรอขึ้นหลาย
อ๋อหล่อขึ้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าสิ่งที่ข่อยมักข่อยนี่มักอาบน้ำบ่ล้างหำ
โอ้โห
ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนอย่าลืมนะคะ กด subscribe ตรงนี้ด้วยค่ะ
และความสนุกสนานแบบ uncensored มากมาย แต่จะถ้าจะเข้าถึงได้ต้องกด subscribe เท่านั้นครับ
เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามนำในเด้อพี่น้อง
Okay.
เพื่อเป็นกำลังใจให้บิ๊กอาเบซีได้เฮ็ดคลิปต่อไป